แล้วก็โดนฟ้าผ่าตกน้ำตาย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะเหมือนเราจะเจอกับแท่นอะไรสักอย่างแท่นบูชายัญเหรอ
อืม
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <gasps> มันเหมือนกรงขังแล้วก็มีกระดูกอยู่ข้างใน
อืม
แพนด้า กุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
อุ้ยพามาที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
ในป่าที่มีแอ่งน้ำเนี่ยมีเรื่องเราบอกว่ามีคนตกปลาแล้วเจอดีทุกราย
อืม อุ้ยก็ดีแล้วนี่เจอดีไม่เจอร้าย
เฮ้ย ไอ้เจอดีที่บอกก็คือเจอ
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าป่าเขาห้ามพูดค่ะ
อืม
เข้าป่าห้ามพูดถึงเสือกับผีเฮ้ย
เออ อุ้ยเต็มเต็มเลยสองคำ
พูดไปแล้ว
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วมาทำไมเนี่ย อืม
โล่งลงไปเลย
อืม
โยนลงไปเลยนะเฮ้ย
อืม
ก็พี่กูกูต้องการจะมาพิสูจน์เพราะว่ามีน้องๆหลายคนน่ะบอกว่าอยากให้พิสูจน์ผีใต้น้ำเฮ้ยแล้วผีใต้น้ำที่เราจะมาพิสูจน์เนี่ยเขาบอกว่าแอ่งน้ำตรงเนี้ยนะคะเนี่ย
อุ้ยใครมันช่างสงสัย โอ้ย
ทุกคนตามมา
เดี๋ยวก่อนมันทุลักทุเลนะจะลงจริงเหรอ
จริงๆลงแค่ตรงนี้พอ
แล้วจะตีลังกาลอยทำไงอ่ะ
ลง เฮ้ยนี่ทุกคนนี่เขาบอกว่าผีจะอยู่ใต้น้ำใช่ไหมเพราะว่าในน้ำเนี่ยมีคนที่เขาอะ
อืม เฮ้ย
ลงเรือเพื่อจับปลา
อืม
แล้วก็โดนฟ้าผ่าตกน้ำตาย
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยอะ
อืม เฮ้ย แต่ดีนะมันยังไม่มืดมากค่ะ อืม
มันยังไม่มืดมากนะแต่ตอนเนี้ยเราอะจะไม่ลงไปข้างล่างนะคะเพราะเราจมน้ำไปมันจะยุ่งนะเรื่องใหญ่เลย
อืม เออ แล้วทำไงอ่ะ
นี่เรามีอุปกรณ์โดเรมอนขอเสนอ
นี่มัน
เรือดำน้ำ
นี่มันเป็นโดรนด้วยนี่
ใช่เรือโดรนดำน้ำ
อืม อืม
เดี๋ยวเราอะจะขับเขาลงไปนะทุกคน
อืม
เอาแบบสะเทินน้ำสะเทินบกสะเทินใจ
เออ
อ่ะ
ได้เหรอพี่กุ๊ก
นี่ เปิดเครื่องไปเลยลูกพ่อ <laughs> นี่ทุกคนเขาลงน้ำแล้วไปเลย โอ้ยแม่น้ำกว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้ เขาจะจับภาพอะไรได้บ้างทุกคนเรามาดูกันตอนนี้เรือดำน้ำกำลังลงใต้น้ำนะทุกคนวิภาพ
อืม
โอ้ยไม่ค่อยชัดอะไรเลยอะ
อืม
เฮ้ยเอาอย่างนี้เราต้องไปที่ลึกกว่า
อืม
เอาแบบลึกสุดใจไปเลย
อืม
ไกลๆแล้วก็ลึกๆนะทุกคนอ่ะไปมาดูกัน
อืม
ทุกคน เดี๋ยวนะเหมือนเราจะเจอกับแท่นอะไรสักอย่างแท่นบูชายัญเหรอ
อืม
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <gasps> มันเหมือนกรง ขังแล้วก็มีกระดูกอยู่ข้างใน
อืม
เดี๋ยวนะ ใส่แว่นตาด้วยเหรอ
อืม
เดี๋ยวนะมันกักขังใคร <gasps> แล้วก็มีโครงกระดูกที่นั่งอยู่ข้างหลังอะที่แบบนั่งสนทนาธรรมกำลังคุยกันเรื่องวันนี้ปลาหมอคางดำออกอาละวาดเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยเรื่องอะไรอะแล้วมีโครงกระดูกทางขวาเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอะเดี๋ยวนะ
อืม อืม ต้องมีของเต็งเก้หรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนะนี่โครงกระดูกผู้ชายแน่นอน
อืม
แล้วข้างซ้ายก็โครงกระดูกของผู้หญิงแน่นอนเพราะว่าดูจากการหันข้างแบบแล้วก็ใส่หมวกเฮ้ยแสดงว่าคนที่ว่าตกปลาเนี่ยต้องเป็นแบบครอบครัว
อืม อืม
เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมโดนเหมือนเจอคลื่นแทรก
อืม จะขึ้นมาแล้ว
กระดูกก็เลยจะขึ้นมาเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยรีบเอาโดรนกลับเลย
เดี๋ยวกลับดีกว่า
อืม
เฮ้ยเร็วรีบกลับมารีบกลับมาเฮ้ยหลอน
เฮ้ยรีบเอาเลยพี่กุ๊กเลย
รีบเอาขึ้นแล้ว
เฮ้ยอะไรนั่นเนี่ย เฮ้ย